สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงทิพยจันทารักิวัตรกำลังศึกษายชั้นประถมศึกษาปีที่3าโรงเรียนประจันรุ่งเมืองสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การ,การศึกษากระถมศึกษาดังเคสองวันนี้หนูจะมาอ่านทำนองสนอง